เสียงริงเรไร ขับกล่อมยามค่ำคืนในชนบท มันเป็นเสียงที่ฉันคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก เสียงที่มักจะทำให้ฉันหลับสบาย แต่คืนนี้มันกลับเป็นเสียงที่แหลมสูงบาดหู เหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ฉันพลิกตัวไปมาบนเตียง พยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ไม่สำเร็จ บ้านไม้สองชั้นหลังนี้เป็นบ้านเก่าแก่ที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่นาน หลังจากคุณยายเสียไป ฉันตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตที่นี่ หวังจะหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ต้อนรับฉันอย่างที่คิด เสียงลมพัดหวีดหวิวลอดช่องหน้าต่างดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้เป็นแค่เสียงลมธรรมดา แต่มันเหมือนเสียงกระซิบแผ่วเบาที่พยายามจะบอกอะไรบางอย่าง ฉันลุกขึ้นจากเตียง เดินไปปิดหน้าต่าง แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมองออกไป ฉันก็ต้องชะงัก ที่หน้าต่างบานตรงข้าม ซึ่งเป็นห้องของคุณยาย มีเงาคนยืนอยู่ หัวใจของฉันเต้นระรัว ฉันพยายามเพ่งมองให้ชัดเจน แต่แสงจันทร์สลัวสลัวทำให้มองเห็นได้ไม่ถนัดนัก เงาคนนั้นยืนนิ่ง ไม่ขยับเขยื้อน ฉันตัดสินใจเดินออกจากห้อง หวังจะไปดูให้เห็นกับตา เมื่อฉันมาถึงหน้าห้องของคุณยาย ฉันก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดประตู ห้องมืดสนิท ไม่มีใครอยู่ ฉันเปิดไฟ มองสำรวจไปรอบๆห้อง ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เหมือนตอนที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่ รูปถ่ายครอบครัวที่วางอยู่บนโต๊ะ ภาพวาดที่ติดอยู่บนผนัง แม้แต่กลิ่นอายของความเป็นคุณยายก็ยังคงอบอวลอยู่ในห้องนี้ ฉันเดินเข้าไปใกล้โต๊ะเครื่องแป้ง บนโต๊ะมีกระจกบานใหญ่ตั้งอยู่ ฉันมองเข้าไปในกระจก หวังจะเห็นเพียงภาพสะท้อนของตัวเอง แต่สิ่งที่ฉันเห็น ไม่ใช่แค่ตัวฉัน เงาที่อยู่ในกระจก มันไม่ใช่เงาของฉัน เงาในกระจกมีใบหน้าที่ซีดเซียว ดวงตาเบิกโพลง แล้วริมฝีปากที่เหยียดยิ้มอย่างน่ากลัว มันจ้องมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ฉันผงะถอยหลังด้วยความตกใจ แต่เงาในกระจกก็ยังคงจ้องมองมาที่ฉัน ไม่ว่าฉันจะขยับไปทางไหน มันก็ยังคงอยู่ในนั้น ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระจก ฉันพยายามตั้งสติ บอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา มันเป็นเพราะฉันเหนื่อยล้าและคิดมากเกินไป แต่ถึงอย่างนั้น ความกลัวก็ยังคงกัดกินหัวใจของฉัน ฉันตัดสินใจออกจากห้อง รีบเดินกลับเข้าไปในห้องนอนของตัวเอง แล้วล็อกประตู ฉันนั่งลงบนเตียง พยายามควบคุมลมหายใจ แต่หัวใจของฉันก็ยังคงเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่รู้ว่าเงาในกระจกนั้นคืออะไร แต่ฉันรู้ว่ามันต้องการอะไรบางอย่างจากฉัน คืนนั้น ฉันไม่ได้นอนเลย ฉันนั่งเฝ้ารอแสงสว่างของวันใหม่ด้วยความหวาดกลัว และเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาในห้อง ความกลัวก็ค่อยๆ จางหายไป เช้าวันต่อมา ฉันตัดสินใจไปปรึกษาป้าสมร ป้าสมรเป็นคนเก่าคนแก่ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้มาตั้งแต่เกิด เธอรู้จักบ้านทุกหลังและคนทุกคนในหมู่บ้านเป็นอย่างดี ป้าสมรคะ เมื่อคืนหนูเจอเรื่องแปลกๆในบ้าน ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ป้าสมรฟัง ป้าสมรฟังอย่างตั้งใจ เมื่อฉันเล่าจบ เธอก็ถอนหายใจออกมา หนูเอ้ย บ้านหลังนั้นมีเรื่องเล่าขานกันมานานแล้ว ป้าสมรพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล เขาว่ากันว่า มีวิญญาณร้ายสิงสถิตอยู่ในกระจกบ้านนั้น มันจะปรากฏตัวให้คนที่อ่อนแอเห็น และมันจะพยายามดึงวิญญาณของคนคนนั้นลงไปอยู่ในกระจก ฉันฟังป้าสมรด้วยความตกใจ ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางมาก่อน แต่สิ่งที่ฉันเจอเมื่อคืน มันทำให้ฉันเริ่มเชื่อ แล้วหนูต้องทำยังไงคะป้า ฉันถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ วิธีแก้ มีอยู่ทางเดียว ป้าสมรพูด หนูต้องทำลายกระจกบ้านนั้นซะ ฉันลังเล ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำตามที่ป้าสมรบอกหรือไม่ แต่ฉันก็รู้ว่า ฉันไม่สามารถทนอยู่กับความกลัวแบบนี้ได้อีกต่อไป ฉันตัดสินใจกลับไปที่บ้าน หยิบค้อนขนาดใหญ่ แล้วเดินตรงไปยังห้องของคุณยาย เมื่อฉันมาถึงหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ฉันก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วเงื้อค้อนขึ้น ภาพเงาในกระจกยังคงจ้องมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่ครั้งนี้ ฉันไม่กลัวอีกต่อไป ฉันฟาดค้อนลงไปบนกระจกอย่างแรง กระจกแตกกระจาย เศษแก้วกระเด็นไปทั่วห้อง เสียงกรีดร้องดังขึ้น เสียงกรีดร้องที่ดังมาจากในกระจก ฉันหลับตาปี เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เศษแก้วที่แตกกระจายก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องเงียบสงัด ฉันเดินออกจากห้องด้วยความโล่งอก ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรลงไป แต่ฉันรู้สึกว่า ภาระหนักอึ้งที่อยู่ในใจของฉันได้หายไปแล้ว หลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆในบ้านอีกเลย ฉันกลับมานอนหลับได้อย่างสบายใจ และเสียงริงเรไรก็กลับมาเป็นเสียงที่ไพเราะเหมือนเดิม บ้านหลังนี้ ในที่สุดก็ต้อนรับฉัน
บางครั้งสิ่งที่เรากลัวที่สุด อาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด เพียงแค่เราต้องกล้าเผชิญหน้ากับมัน กล้าที่จะทำลายสิ่งที่คอยขัดขวางเรา และปล่อยวางความกลัวที่อยู่ในใจของเรา เมื่อเราได้รู้เรื่องนี้แล้ว ในตอนถัดไป เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของห้องใต้หลังคาที่ถูกปิดตาย สถานที่ที่ซ่อนความลับดำมืดเอาไว้